พี่น้องน้องข่อยเป็นตาอยู่ได้บ่เพียหันหน้ามาเบิ่งได้นะ อยู่ได้บ่ ต้องอยู่ได้นะอันนี้เบาๆนะนี่ พี่น้องแดดไล่แล้วย้ายย้ายหมองประมาณสามรอบแล้วแล้วสิพาไปอาบน้ำไปตากแอร์แล้วอยู่ในอันฟิวเจอร์ตรงข้ามฮ้อนบ่ไหวแล้วนอนซืนแล้วนอนแค่นี้ก็พอเพราะว่าแต่เวใต้เวทีก็กางแล้วล่ะเด้สิพาย้ายอยู่ใต้เวทีอยู่ซ้ำครูเอมาครูเอก็ไปอาบน้ำอยู่กำลังสิพากันไปย่างฟิวเจอร์ครับฮ้อน สาวจูนใต้เวทีก็กางแล้วล่ะเด้แต่ว่าบ่อยากเดี๋ยวจะถามครูเอจักหน่อยก่อนพี่แบมก็ไปห้องน้ำนะครับ ส่วนชูใจกับเอิญกับมานะน่าจะไปนอนห้องพักนะครับ ส่วนฟิล์ม ส่วนฟิล์มไปนอนบ้านญาตินะครับพ่อใหญ่มาหับส่วนพี่เปาไปอยู่แต่ว่าพี่เปาบ่ไปพาน้องจูนอยู่แบบนี้แหละทดสอบน้องจูน <laughs> อยู่ได้จักมื้อเนาะน้องข่อยมื้ออื่นก็สิพาไปเที่ยวทะเลแล้วเดี๋ยวสิพาไปนอนอยู่ริมหาดสบายๆไผอยากเล่นน้ำก็เล่นไผอยากนอนก็นอนไผอยากกินหยังก็สั่งมื้ออื่นไผสิเป็นสปอนเซอร์ก็ทักมาเด้อมื้ออื่นเด้อพี่น้องเด้อสิพาลูกๆไปปล่อยทะเลปลาลูกคอกไปปล่อยทะเลพรุ่งนี้ทำคอนเทนต์พาปลาลูกคอกไปปล่อยทะเลนะครับคุณผู้ชมเห็นบ่ครับคุณนะเขาพากันนอนได้เขาก็ต้องนอนได้เห็นบ่เนี่ยไม่เห็นเป็นไรเลยก็นอนทุกคนนู่นนะครับไปไปทางเที่ยวทางนี้ก็มองนึงครับเพื่อนเย้มันก็ไม่ได้สบายเหมือนอยู่บ้านนะครับเรามาทำงานหาเงินเนาะต้องเข้าใจแหละคุณพ่อยุทธเพิ่นก็นอนอยู่ใต้รถนะครับใต้รถก็ดีเย็นอยู่แต่ว่าตอนนี้แดดไล่ลูกข่อยละพี่แบมไปไสล่ะปะเฮาย้ายเพิ่นเอาย้ายไปเก็บของเลย
แบตหมดแหละ
อืมแบตหมดแล้วค่อยไปชาร์จแบตเบิดก็ใช้โทรศัพท์เครื่องเก่าตัวเอานั่นเครื่องเก่าลบข้อมูลไป
เอาไว้ให้แหละเด็กนี่เรา
เออโอ้ยฮ้อนเอาแดดไล่ละเก็บอึ๊บไปไสบัดนี้มาม่วนสาดก่อนแหมยังไปเทื่อเดียวเอาสาดเข้าไปเก็บก่อนนี่นี่สาดเอาสิเอาขึ้นเอาสาดขึ้นไปดำนี่สาดพื้นนี่ของเขานี่เอาเนี่ยเอาพื้นนี่สันสันสันออกเออนั่นล่ะพับอันนี้พับ พับเป็นสี่พับ นั่นละ สอนเขาพี่น้องเขาอย่าพึ่งนั่นเขาต้องสอนเรียนรู้ไปแต่น้อยพุ่นล่ะปลูกฝังเขาไว้นะครับ อย่างน้อยเวลาเขาไปอยู่หม้องสบายเขาสิได้คิดฮอดยามลำบากแบบนี้ เล็กๆน้อยๆนะครับ บางมื้อเขาอาจจะแบบ เป็นเพราะว่ามื้อใดเขาสำบายแล้วเขาก็กลับมาลำบากอีกเขาจั่งสิบ่รู้สึกท้อเขาก็จะเออเคยอยู่มาแล้วนะครับ ก็เหมือนเรานั่นแหละ วันไหนที่เราแบบไปอยู่ที่ลำบากมาแล้ว แต่อังเปาเราเคยลำบากมาก่อนเยอะมากทำงานก่อทรงก่อสร้างก็ทำมาแล้วนะ พับเขาดีๆนั่นละพับแบบนั้นละถึกแล้ว พับเข้ามาน้อยๆบัดนี้เออนั่นน้อยๆเออนั่นละนั่นละนั่นละเออนั่นละให้แม่เพิ่นมาเบิ่งเด้อคลิปนี้น้องสาวแท้ๆครับพี่น้องเอาหมอนเฮาขึ้นไปนำ
อันนี้เอาไว้ใส่
เอาไว้เทิงที่นอนเฮาเด้นี่เอาหมอนขึ้นไปนำเนี่ยสองหน่วยนี่ อันนี้ให้ครูเอกับพี่แบมมามาเบิ่งเอาฮ้อนฮ้อนอยู่บ่ได้พี่น้องอะพี่แบมมาแล้วโอ้ยพี่แบมยังไม่มาเลยขึ้นไปเทิงรถบัสพออาทิตย์เราก็มานั่งอยู่ใต้นี่แล้วปาก็สิเก็บสัมภาระเปาออกมาแล้วสิเอาสาดไปนอนไปนั่งอยู่ใต้ร่มดีๆแต่ว่าคือสิบ่นอนแล้วล่ะเพราะว่าร้อนมันร้อนหลายย้ายหม้องก่อนซ้ำแบมกับครูเอมาสอนเขาพี่น้องคันเราให้เขารู้จักความลำบากแหน่อย่าให้เด็กน้อยสำบายหลายเด็กน้อยซุมื้อนี้ยังบ่รู้จักความลำบากนี่ล่ะปลูกฝังไว้แต่พี่ล่ะพี่น้องความคิดเราเป็นน้องโอเคบ่มีถามว่ามีเงินไหมมีนะหลายคนว่าทำไมไม่ไปนอนโรงแรมไม่ไปนอนรีสอร์ทก็ชอบแบบนี้ถามว่าปอมีเงินไหมมีนะครับไม่ใช่ไม่มีนะผมไม่ได้ผมไม่ได้ถูกขนาดนั้นเด้แต่เราก็ต้องรู้จักสอนเด็กนะดีกว่าเอาทำให้เขาสบายแล้วเขาไม่รู้จักความลำบากอันนี้เล็กๆน้อยๆครับบ่ได้ว่าให้อยู่จั่งซี้ตลอดดอกแค่ให้เรียนรู้ซื่อว่าอยู่แบบใดกินแบบใดซื่อๆเนาะมื้ออื่นก็พัทยาก็สิพาน้องๆไปเล่นทะเลแล้ว บ่ยากครับพี่น้อง พูดได้เต็มปากเลยครับว่า มีเงินเปิดโรงแรมรีสอร์ทดีๆนอนแต่ไม่ไปค่ะ นะฮะ มีอาจจะมีน้อยนะครับ ไม่ได้มีเยอะ <laughs> ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่ามีเยอะ มีน้อย อะไรพอเซฟได้ก็เซฟไปนำแหละพี่น้องนะครับ ชมทิวทัศน์กรุงเทพ อันนี้ก็อยู่หน้าฟิวเจอร์นะครับ มื้อแลงพี่น้องพ้อกัน พี่น้องผู้ใดสิเข้ามาเบิ่งให้กำลังใจทีมงานปลาลูกคอก น้องอุ๋งอิ๋ง แล้วก็ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ศิลปินหมอลำพระเอกนางเอกเฮานะครับผม มาได้เด้อพี่น้องเด้อ พู้นน่ะทางพู้นก็นอนกันนี่ล่ะนอนใต้ร่มสะพานนี่ครับผม ใต้สะพานลอยนะครับ เดี๋ยวรอน้องแบมมาก่อนนะฮะ เราจะพากันไปฟิวเจอร์ ย่างเล่นฉ่ำๆ ตอนแรกยังมาตายอยู่หลังฮ้านครับ น้ำเอิ้นก็โอเคแล้วไปนอนริมหาดพี่น้องบ่ได้บ่ได้ลำบากขนาดที่จะต้องอยู่บ่ได้เลยเนาะ คนอื่นเขาก็อยู่ได้เห็นบ่ นอนได้นะฮะ อาจจะร้อนนิดนึง แต่ก็โอเค รถบัสก็เทิงบัดว่าก็ร้อน เอ้ย มื้อแลงพ้อกันครับกับเสื้อสงกรานต์พี่น้องปอมาแล้วอย่าลืมฝาก ฝากอุดหนุนแหน่เด้อฝากอุดหนุนเสื้อสงกรานต์ปอนะครับ ราคาตัวละไม่แพงครับ หลักร้อยร้อยกว่าบาท ร้อยห้าสิบร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทสองราคานะครับ ฝากสนับสนุนด้วยนะครับ เด้อใกล้สงกรานต์แล้วพี่น้องซื้อแจกทีมงานเฮาอั่งเปาเอามาขายให้เฉพาะในวงนะฮะ ส่วนใครอยากจะช่วยอุดหนุนแจกทีมงานหรือให้ผู้ใดพี่น้องก็สามารถที่สิแบบทักเข้ามาทางเฟซปอได้สั่งจองไว้เลยครับ มีไม่เยอะนะครับ นะครับ สั่งจองไว้ได้แจกคนที่เฮาสนับสนุนเฮาฮักเนาะพี่น้องเนาะ ฝากไว้นำกันละกันนะครับสำหรับคลิปนี้ยังปอไปส่ำนี้ก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายพี่น้องครับ